ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับดาวพฤหัสบดีถือว่าเป็นประธานสุภเคราะห์นะตามคติโหรเนี่ยท่านบอกได้เลยทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายดาวพฤหัสบดี นะครับด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับนะของชาวราศีธนูนะฮะก็จะแตกต่างจากพฤหัสในราศีมีนนะครับเพราะฤกษ์ที่สถิตอยู่เนี่ยนะจะมีฤกษ์ทลิโทเขาเรียกเป็นฤกษ์ที่ขอความช่วยเหลือนะร่วมมือขอความร่วมมือดีกว่านะประสานงานอะไรต่างๆนะแล้วก็จะมีฤกษ์ของมหัทโนฤกษ์ก็จะเป็นดาวพฤหัสที่ค่อนข้างที่จะนะฮะหาเงินหาทองดีหาเงินหาทองเก่งแล้วที่สำคัญนะดาวพฤหัสที่เกาะโจโลฤกษ์และมีดวงนวางเป็นถึงพฤหัสด้วยกันเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการช่วงชิงการศึกษาเนี่ยเรียนจบสูงก็เยอะแยะเลยนะจ๊ะนะอ่ะนะฮะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นบุคคลเราก็จะมองเรื่องของครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นักบวชนักปรัชญาผู้พิพากษานะครับถ้าเรามองไปในเรื่องของนิสัยแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนนิสัยที่ชอบบอกชอบสอนชอบตักชอบเติมมีความหวังดีมีความเมตตาและที่สำคัญคือรักความถูกต้องนะฮะบางคนเนี่ยนะพฤหัสเด่นๆเนี่ยนะถ้าลูกหลานทำผิดเนี่ย ลงโทษโดยไม่ เขาเรียกว่าไม่ไว้หน้าเลยก็เหมือนกันนะนะเพื่อความถูกต้องเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะเลยมีผู้พิพากษาที่เป็นดาวพฤหัสเด่นๆค่อนข้างจะเยอะนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะจะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่า ดาวพฤหัสเนี่ยในช่วงของเดือน นะครับ พฤษภาคมไปอยู่ไหนก็เหมือนเดิมนะฮะเพราะหนึ่งปีครึ่ง <laughs> นะก็ไปอยู่ในราศีมังกรองศาเนี่ยเดินได้แค่ประมาณห้าองศากว่านะเดินไปเดินมาจะถอยหลังอีกแล้วนะครับผมนะก็อยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของการหาเงินหาทองนะครับนะก็สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้พอสมควรแหละนะแต่ถึงในวันที่ นะครับสิบสอง นะพอวันที่สิบสองเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะค่อยๆเดินถอยหลังนะ นะครับค่อยๆเดินถอยหลังถอยหลังมานะพอถอยหลังไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็จะมาทับในราศีนะธนูในช่วงของกรกฎาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือสรุปก็คือตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเงินหาทองและเสวยโจโลเลิกนะโจโลเลิกเนี่ยเขาเลิกไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดการช่วงชิงการแข่งขันการพัฒนาตัวเองนะเปรียบเสมือนถ้าเราจะหาเงินหาทองเราก็หาเงินด้วยความมุมานะความเพียรพยายามต่อสู้แข่งขัน จะทำให้เราสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองนะและอีกเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือน พันธุนะพันธุมาอยู่ในเรือนของกดุมภะนะญาติพี่น้องนะผู้ร่วมวงวานหรืออะไรก็ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวนะครับทำให้เกิดเงินเกิดทองทำให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตก็ได้นะแต่บางดวงเนี่ยนะถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกิณีช่วงนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพันธุมากระดุมพะ <laughs> เสียเงินกับครอบครัวกันโอ้ยมหาศาลกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายฟักเงินเป็นบ้าว่าเล่นเลยนะด้วยดาวที่เข้ามาอยู่ในเรือนนั่นนะฮะมีทั้งเอามาให้นะครับแล้วก็มีทั้งเอาเอามาให้เรานะหรือเราไปให้เขาก็ได้นะทั้งสองอย่างนะครับต้องดูในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยว่าเป็นยังไงแต่โดยภาพรวมแล้วนะแต่เราเองไปอยู่ในหาเงินในเมื่อเราหาเงินเราก็มีโอกาสที่จะได้เงินแล้วมีโอกาสได้เงินด้วยความมั่นคงด้วยเพราะอะไรเพราะเกิดจากดาวเสาร์ อ่านะครับดาวเสาร์เองเนี่ยเราดูลักษณะประมาณนี้นะด้วยดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นประธานสุภเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นประธานบาปพระเคราะห์ต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างเบ้งต่างคนต่างเกรงใจนะดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งนิดแต่ถูกธาตุเขาเรียกว่าถูกธาตุก็คือตัวเองเป็นคนธาตุดินมาอยู่ในเรือนธาตุดินนะฮะยังไงก็เข้มแข็งนะครับพอมาอยู่กันนะฮะก็หมายความว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยดาวตัวเองเนี่ยตัวเองเนี่ยไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินเราก็มีโอกาสหาเงินหาทองแต่การหาเงินหาทองอาจจะเหนื่อยนิดนึงอาจจะยากนิดนึงเพราะดาวเสาร์ที่อยู่นำหน้าลัคนาเขาเรียกว่าทุกละทุราโยกหรือแปลว่าทุกทุกยากยากนะแต่ไม่ได้ทุกคนนะเว้นเฉพาะคนที่มีดาวเสาร์เป็นการกินีปีนี้ถึงโดนนะถ้าไม่ใช่เป็นก็ให้คุณกับดวงชะตาได้เหมือนกันนะแต่ลักษณะดาวเสาร์เวลาได้เงินได้ทองมาไม่ได้มาโดยง่ายๆนะครับนะไม่ได้มาง่ายๆนะได้มาค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ในโจโลเลิกด้วยกันทั้งคู่ก็ต้องมีการต่อสู้นะมีการแข่งขันมีการช่วงชิงไหวพริบปฏิภาณเพื่อให้ได้เงินได้ทองมาเกิดจนเกิดความสำเร็จนะแต่ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวพอเข้าภูมิปโลเนี่ยนะก็ทั้งประเทศเดี๋ยวการเงินการทองมีความมั่นคงอะไรเนี่ยจะขึ้นเยอะแต่ตอนนี้ด้วยโจโลเลิกนะมันก็ยังจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการวางแผนพิจารณาอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะจ๊ะอ่ะต่อไปนะดาวมฤตยู นะดาวมฤตยูตนุกดุมพสหชาพันธุปุตตะอยู่ในเรือนปุตตะแน่นอนละให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวารความคิดเห็นอะไรต่างๆนะมุมมองความคิดในแง่ลบบุตรบริวารทำให้เสียหายเกิดโรคภัยไข้เจ็บบางทีเขาไม่ได้เสียหายอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาไม่มีศักยภาพที่จะช่วยเราได้ดังใจเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่คูเก่ง นะกลายสุดท้ายกลายเป็นว่าข้าเก่งคนเดียวแล้วก็เอาคนมาช่วยงานหรือเอาคนมาเป็นภาระนะอะไรประมาณนี้ <laughs> นะแต่ไม่เป็นไรเพราะดาวพฤหัสเขาชอบสอนอยู่แล้วนะเป็นอย่างนี้เขาก็โอเคแหละแต่ที่แน่ๆเลยด้วยดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของปุตตะนะก็ระวังในเรื่องของบุตรบริวารทำความเสียหายเดือดร้อนอึดอัดใจหรืออะไรยังไงได้เช่นกันนะแต่ดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนปุตตะก็มันส่งเสริมในเรื่องของการจินตนาการอะไรต่างๆไอเดียมุมมองความคิดเลิศแล่นก็มีเหมือนกันแต่อย่าให้ออกนอกลู่นอกทางนะ <laughs> นะเพราะดาวปุตตะเนี่ยเป็นดาบสองคมเหมือนกันคิดดีก็เจริญก้าวหน้าคิดไม่ดีนี่ก็ลงเหวเหมือนกันนะยังไงก็ต้องระวังนะฮะแต่ด้วยดาวพฤหัสเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่นะนะบางบางครั้งดาวพฤหัสสัมพันธ์กับดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นครูวิเศษเลยนะเป็นครูวิเศษเลยก็ให้คุณกระดวงชะตาคิดอะไรลึกซึ้งนะเหมือนกับมฤตยูมาถึงเนี่ยนะเป็นสี่เนี่ยหนึ่งสองสามเขาเรียกมีโยกเกณฑ์ที่ถึงกันนะครับอ่ะต่อไป นะดาวเจ้าเรือนไปไหนดาวอังคารอ่ะตามดาวอังคารไปอีกนะดาวอังคารนะเป็นเจ้าเรือนอยู่สองเรือนนะอ่าเขาเรียกเป็นเจ้าเรือนในราในราศีเมษและก็ในราศีพฤศจิกอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะไปยังไงต่อนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะเอาละนะคือตนุกดุมพะสหชะพันธุปุตตะเอาละปุตตะมาอยู่ในเรือนของสหชะนะอ่านะฮะเขาเรียกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเข้าสังคมนะฮะมี การเข้าสังคมมีการพบปะผู้คนที่มากหน้าหลายตานะครับมากขึ้นนะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆมีการริเริ่มมีการลงทุนลงทุนกับอะไรลงทุนกับสังคมนะสังคมก็คือคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปคนหมู่มากนะมีการที่จะลงทุนมีการที่จะร่วมหุ้นมีการที่จะปฏิสัมพันธ์นะฮะอันนี้คือในมุมของข้อดี นะฮะเขาเรียกว่ามันมีการเปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะไปอยู่ในจุดที่นะฮะเรียนรู้สิ่งอะไรต่างๆนะฮะเข้าไปในสังคมได้ถ้าเป็นพวกนักลงนักเรียนหรืออะไรยังไงนะก็อาจจะเป็นว่าอยู่ในช่วงของการ นะฮะเข้าสังคมเข้า YouTube นะในกลุ่มเพื่อนฝูงในกลุ่มไลน์อะไรเงี้ยมันมันมันก็ได้เหมือนกันนะนะครับเพราะเขาว่าปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วนะสหชาก็แปลเพื่อนใหม่ <laughs> สังคมใหม่ๆนะทำให้เกิดประโยชน์อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราต้องระวัง นะสังคมที่เราเข้าไปนะครับก็ยังมีคำว่าวินาศเข้ามาเกี่ยวข้อง นะฮะ วินาศสหชะนะถ้าเกิด วัยรุ่นแล้วกันเนาะ ถ้าคุณเข้าไปในสังคมแล้วมีการนะฮะนู่นนี่นั่นกันที่มันออกจะไม่ค่อยดีคุณถอนตัวออกมาเลยนะนะคุณถอนตัวออกมาเลยเข้ามิตรการโอเคไอการเข้าสังคมไอการมิตรอะไรเงี้ยมีมิตรมันย่อมดีกว่ามีศัตรูนะมีการเรียนรู้อะไรเงี้ยมันดีแต่ถ้ามันออกนอกลู่นอกทางหรือมันอะไรเงี้ยให้คุณถอนตัวออกมาเลยนะเพราะส่วนหนึ่งเขาว่าวินาศเขามาเตือน นะเขามาเตือนให้คุณระมัดระวังกับการเข้าสังคมนะฮะมันอาจจะเกิดความเสียหายทำให้คุณนะฮะเสียหายได้เพราะคำว่าวินาศแปลว่าเสียหาย ลำบากนะฮะกักขังจองจำ นะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะก็เช็คกันดีๆนะครับอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะเป็นครูเอ่อเป็นคนทั่วๆไปหรือนักธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะสังคมที่คุณเข้ามานะคุณก็ต้องมีการตรวจเช็คตรวจทานให้ดีๆนะว่าการที่ตัวคุณเองไปเข้าหานู่นนี่นั่นนะเขามีพื้นเพยังไงพฤติกรรมยังไงหรืออะไรยังไงเพราะผมเข้าใจนะว่าส่วนหนึ่งตัวเราเองวิ่งเข้าไปหาการเงิน นะพอเราวิ่งเข้าไปหาการเงินเนี่ยโอเคเนี่ยมันต้องมีสังคมเข้ามาแน่นอนนะสังคมที่ทำให้เราเกิดเงินเกิดทองแล้วในคนพวกนั้นมันก็จะต้องมีคนที่ไม่ดี นะก็คือวินาศเนี่ยแหละให้เรามาเตือนชาวราศีธนูนะคุณเองให้พิจารณาทำเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จให้ถูกนะและให้เข้าใจเหตุปัจจัยแห่งความเสื่อมนะหรือความสูญเสียมันคืออะไรต้องพิจารณาด้วยแล้วชีวิตคุณก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะจ๊ะนะแล้วด้วยดาวที่มันโยกเกณฑ์นะฮะอังคารกับมฤตยูคล้ายๆกับมฤตยูมาอยู่ลักษณะประมาณนี้ นะฮะเหมือนกลุ่มก็ให้ระวังนะฮะในเรื่องของเอ่อการเดินทางด้วยนะนะครับเพราะว่าคำว่าสหจ้าแปลว่าการเดินทางระยะใกล้ๆนะไอ้คำว่าระยะใกล้ๆเดี๋ยวบางทีมันไม่จำเป็นที่จะจากบ้านเราเนี่ยนะเดินไปท้ายซอยเนี่ยก็ถือว่าคือการเดินทางเหมือนกันนะนะไม่จำเป็นต้องขับรถแล้วไปอย่างเดียวนะนะก็เขาเรียกว่าก็ให้ระวังเหมือนกันในช่วงนี้ด้วยดาวที่มันโยกเกณฑ์กันนะฮะก็ อันตรายเหมือนกันยังไงตะวันเพราะดาวอังคารกับดาวมฤตยูเขาเรียกเป็นคู่อุบัติเหตุคู่แตกหักเลือดตกยางออกอะไรประมาณเนี้ยนะจ๊ะแต่ก็ไม่ต้องไปตกกลัวนะฮะเพราะว่าดาวเนี่ยยังเข้ามาในลักษณะที่มันไม่ไม่ค่อยรุนแรงอะไรมากมายแล้วเดือนนี้มันเอ่อเดือนนี้ดีอย่างเพราะไม่มีดาวอะไรเล็งกันเลยนะฮะไม่มีดาวเล็งที่มันส่งกระแสกันแบบหนักๆนะฮะมีแต่แค่นะฮะ โยกกันบ้างเป็นสี่ต่อกันบ้างเป็นห้าต่อกันบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อพระราหูไปไหน นะอ่ะเราจับเจ้าเรือเลยเราไปตามเจ้าเรือเลยเนี่ยนะพระราหู นะตนุกดุมพระสหชะสหชะไปไหนโอ้โหสหชะไปมรณะครับพี่น้องนี่ เอ้ยใช่ไหมเออไม่ใช่เออสหชะมาปัตตนิดิตนุเออปัตตนิปัตตนิโทษทีครับนะสหชะไปปัตตนิอ่าถ้าเป็นวัยรุ่นแล้วกันนะกิ๊กกิ๊กเลยนะช่วงนี้เริ่มมีการคิดไม่ซื่อแล้วนะ <laughs> เริ่มจะเอาเพื่อนเป็นแฟนแล้ว <laughs> นะเออเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อแล้วนะฮะเออนะระวังหน่อยระวังหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพียงแต่ว่า เป็นแค่ราหูเล็งลัคนาเท่านั้นเอง นะก็คือกฎเกณฑ์คือเป็นพินทุบาทนั่นแหละนะก็คือโอเคเนี่ยบางทีเข้ามาคุณอาจจะลุ่มหลงหรือขาดเหตุผลเพราะดาวราหูเป็นดาวเอาแต่ใจตัวเองใครพูดอะไรก็ไม่ฟังนะแล้วเป็นดาวธาตุลมหุนหันพลันแล่นแล้วตีโกนถึงกันด้วยลมเจอลมด้วยเออเออนะฮะเขาเรียกว่าส่งกระแสกันมันแหละทีนี้นะฮะด้วยดาวที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะคู่ครองที่เข้ามาส่วนใหญ่เข้ามาแบบ เอ่อไม่ทันตั้งตัวนะพอไม่ทันตั้งตัวติดต่อกันทางสังคมนู่นนี่นั่นนะครับนะมันก็เกิดเหตุนู่นนี่นั่นก็ต้องระวังด้วยนะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะว่าดาวอังคารก็มาจากเจ้าเรือนวินาศวินาศแปลว่าไม่คาดฝันไม่คาดฝันในเรื่องของคู่ครองนะผู้ที่มาร่วมหุ้นร่วมทุนผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์แล้วเป็นพินทุบาทด้วยนะฮะตรงนี้ต้องระวังนะได้ช่วงนี้ก็จะได้แบบประเภทพวกเอาแต่ใจตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเอง นะบังเอิญในพื้นดวงโดนราวพระราหูเป็นสีกระดวงชะตาให้คุณได้เหมือนกันนะนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องนะมันจะเสียหายทั่วๆไปเราต้องดูทักษะประกอบด้วยนะบางทีเราก็อย่าตกใจโหเพราะอย่างนี้ราหูเล็งรักนี่มีคู่กันไม่ได้นะฮะมันหนักแค่ตอนที่เป็นกาลกินีเท่านั้นเองสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อย่างเงี้ยเออถ้าดาวลักษณะประมาณนี้ราหูเป็นกาลกินีอย่างเงี้ยนะโอ้โหนะก็จะหนักแต่โดยทั่วไปแล้วนะก็ให้คุณกับดวงชะตาได้ถ้าเกิดว่าตกภูมิทักษะที่ให้คุณกับดวงชะตานะฮะก็อย่าไปตกใจอย่าไปกลัวนะแต่ดาวจรตอนนี้นะฮะมันมีเกณฑ์ที่เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะเข้ามาแบบไม่คาดฝันเพราะดาวอังคารก็คือเจ้าเรือนวินาศแปลว่าไม่คาดฝันแต่ในขณะเดียวคู่ครองก็อาจจะสามารถนะครับทำให้เราอึดอัดเหนื่อยใจทุกข์ใจได้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่านะครับดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับตีโกนกระแสไปถึงพระราหูแล้วไปอยู่ในเรือนของพระราหูด้วยยังไงก็ต้องมีผลกระทบกระเทือนถึงลัคนาแน่นอนนะฮะยังไงก็ต้องระวังไว้นะจะไอ้คำว่าระวังไว้ในที่นี้หมายถึงว่านะไม่ใช่ว่าเราจะปิดกั้นโอกาสไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ให้เราแบบจากที่เอ่อไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือสักหกสิบอ่าดูพฤติกรรมไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะในเรื่องของความรักนะแต่ในเรื่องของคนที่ทำงานแล้วนะก็ให้ระวังในผู้ของผู้ที่ร่วมหุ้นร่วมทุนหรือคนที่จะมาแจมคนที่จะมาทำธุรกิจกับคุณหรืออะไรยังไงนะครับนะก็ให้ตรวจเช็คอะไรยังไงให้มันดีนะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในเรือนของสหชาเขาเรียกว่าการติดต่อมีปัญหาหรือมีรับลมคมในหรือมีที่มาไม่เปิดเผยให้ต้องระวังนิดนึงนะในมุมของสังคมนะที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์เกี่ยวพวกร่วมหุ้นร่วมทุนกับเรานะอันนี้ให้ระวังดาวเตือนดาวจรเตือนนะสำหรับชาวราศีธนูเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็ให้ระวังไว้นะจ๊ะอ่ะต่อไป นะดาวพระพุธ นะดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนคู่ครองนะฮะ แล้วก็เป็นอยู่ในราศีกัน นะเจ้าเรือนกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำกรรมเก่าทีนี้ไปอยู่ไหนล่ะทีนี้นะฮะก็ต้องบอกว่านะท่านสองช่วงเนาะในวันที่ห้าเนี่ยนะท่านก็ไปอยู่ในเจ้าเรือนอาริแล้ว นะเขาเรียกว่าคู่ครอง นะฮะอืมหรือความรักหรืออะไรอย่างช่วงนี้อาจจะงงแงงงงแงง <laughs> มาลองกองแกงกันนิดนึงนะเออก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะไม่ไม่ชอบพอหรือมีปัญหากันนะเออเอาอย่างนี้ละกันนะก็ไม่เป็นไรอดทนไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบห้านะดาวพระพุธย้ายแล้ว นะดาวพระพุธเนี่ยย้ายมาเป็นปัตตนิ นะฮะเขาเรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีถ้าช่วงนี้คุณมีใครเข้ามาในช่วงที่นี้มีแฟนหรือมีอะไรเข้ามา หรือมีผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนเนี่ยก็ขอให้นะฮะเขาเรียกว่าได้คู่ข้ามชาติข้ามภพข้ามชาติจะเป็นโอกาสที่ดีนะมีคู่ครองที่ดีเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะด้วยดาวพระราหูนะฮะ นะก็ยังมีการป่วนนะครับในเรื่องของให้คุณไขว้เขวได้เหมือนกันนะนะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยด้วยดาวคู่ครองเป็นเกษตรเนี่ยและเล็งลัคนาส่วนใหญ่จะมีคู่ครองได้นะครับแต่ให้ระมัดระวังคนที่มีลักษณะเหมือนคนราหูหลอกลวงปิ้นป้อนพูดไม่จริงพูดเท็จ นะพูดน้ำไหลไฟดับอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังไม่มีหลักเกณฑ์ถ้าคนที่เข้ามาแบบดาวพระพุธพูดจาดีอ่อนน้อมสติปัญญาดีมีทรัพย์มีเงินมีทองอันเนี้ยคบได้อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะนะครับอ่ะต่อไปนะกรรมะไปอริการงานคุณมีปัญหาในวันที่ห้า นะครับการงานคุณมีปัญหานะก็มีการแก้ไขนู่นนี่นั่นอะไรกันไปนะฮะนะคำว่าไอ้กรรมะมีปัญหาเนี่ยบางคนเนี่ยก็โดนโรคภัยไข้เจ็บนะอยู่บ้านอันเนี้ยชัดเจนทุกราศีนะฮะแล้วก็นะแต่ว่าบางคนเนี่ย ยังทำงานได้แต่พอทำได้กลายเป็นว่าอริถ้าเอาแบบ ง่ายที่สุดเลย การสัญจรไปมาที่เราจะไปทำงานเนี่ยมันเหนื่อยมันยากกว่าปกติเงื่อนไขมันเยอะนะไปทำก็ต้องรีบกลับบ้านก่อนสี่ทุ่ม <laughs> อย่างเงี้ย จะสัญจรไปไหนก็ลำบากอันนี้เอาแบบเข้าวิถีชีวิตเลยนะนะตามความหมายจะได้เห็นภาพว่ากรรมะอริเป็นอย่างเงี้ยดำเนินชีวิตลำบากนะเกี่ยวเรื่องของการงานและ การดำรงชีวิตนะครับแต่หลังจากนะครับวันที่ยี่สิบห้านะฮะก็จะมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมแล้ว นะการดำเนินชีวิตนู่นนี่นั่นดีนะมีความเข้าอกเข้าใจกับคู่ครองหรือผู้ที่ร่วมหุ้นร่วมทุนหรืออะไรยังไงนะมันมีเกณฑ์ดีขึ้นแต่ด้วยพระราหูยังไงก็ต้องระวังนะไอ้เรื่องคำพูดหลอกลวงอะไรเงี้ยต้องระวังนะหรือคำไม่จริงคำเท็จอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะเอาอะไรดีอ่ะดาวพระอาทิตย์ละกันนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของความสำเร็จ นะเป็นตัวแทนของความ เจริญก้าวหน้าก็ไปอยู่ในเรือนของอลิอีกแล้วในวันที่สิบสี่พฤษภาคม นะ ไปแล้วเข้าอริแล้วสุภาอริไม่ค่อยมีความสุขนะนะครับหาความสุขที่แท้จริงในช่วงนี้ไม่ได้นะครับยังไงก็นะชาวราศีธนูอดทนอีกนิดนึงนะครับเพราะดาวของคุณเนี่ยนะด้วยดาวใหญ่ๆเนี่ย นะเดินไปพบดีนะแต่ว่าดาวเล็กก็ยังอยู่ในลีลาที่คล้องแวะอริ ปัตตนิมรณะอยู่ก็ยังงองแงงงองแงงอยู่เนี่ยในช่วงนี้แหละนะครับนะแล้วตอนนี้สุภะไปอยู่ในเรือนของอรินะครับก็ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หน้าที่การงานตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีเหตุให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือนะฮะเราเองต้องไปดูแลต้องคอยไป take care มีต้องไป support ต้องไปนู่นนี่นั่นนะทำให้หงุดหงิดอยู่ในใจนะบางคนเนี่ยสุภาอริผัวเมียอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ทะเลาะงอกแงงแงงกันนะฮะก็มันมีปัญหานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับเดือนหน้าน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะนะฮะเพราะเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายนะตอนนี้ก็อดทนไปก่อนนะครับเพราะมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความสัมพันธ์นะกับคู่ครองหุ้นส่วนอะไรพอสมควรนะแต่ด้วยดาวพระพุธที่เป็นเกษตรตรงนี้ผมว่ามันยังไงก็เบาลงจากสถานการณ์ ก่อนๆนั่นแหละผมว่ามันต้องเบาลงนะครับก็คือในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะความสัมพันธ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นนะครับผมนะอ่ะต่อไปนะฮะอะไรต่อดีนะดาวพระศุกร์เนาะอ่ะดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนในราศีพฤษภ นะครับและเป็นเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับราพะนะวันที่หนึ่งวิ่งเข้าไปแล้วนะราพะเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะ สงสัยจะไม่พ้นมีแฟนกันละมั้งเนี่ยนะ <laughs> ชาวราศีธนูเนี่ยนะระวังช่วงนี้เนื้อหอมนะนะคนเข้ามาหลายทางเลยนะมาจากสังคมก็เข้ามานะมาลาภะปัตตนิส่วนใหญ่เขาเรียกว่าถ้าคนไม่มีแฟนนะจะเนื้อหอมโอ้เดินไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โหสายตานี่เยิ้มเลยนะคนมองนะยิ่งเป็นผู้หญิงที่แบบว่าโอ้โหสเปคตรงกับผู้ชายด้วยนะโอ้โหนี่คุณแบบว่าสุดยอดอ่ะ <laughs> นะก็จะมีคนสนใจเยอะนะฮะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะด้วยดาวที่มันเป็นพินทุบาทถึงสองดวงนะครับหนึ่งดาวพระราหูเล็งเป็นพินทุบาทสองศุกร์เล็งลัคนานะครับเป็นพินทุบาทแต่ดาวพระพุธเป็นเกษตรและเป็นคู่ธาตุ แม่มันน่าจะเอารอดนะผมว่ามันก็น่าจะได้นะนะแต่ส่วนหนึ่งดาวพระศุกร์ก็มาจากเจ้าเรือนอริด้วยเดี๋ยวเอาละไงอะทีนี้ยังไงอะชาวราศีธนูนะฮะเออก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะว่าไอ้ส่วนเข้าก็เข้ามานะฮะถ้าคนไหนที่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วตัวคุณเองนะฮะมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงนะครับกับมีปัญหากับแฟนก็มีการคุยกันมีการตกลงกันถ้าจะเลิกลาอะไรกันก็คุยกันให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะถ้าเกิดไม่คุยกันให้เรียบร้อยเนี่ยด้วยดาวอังคาร นะฮะมาอย่างนี้เนี่ยนะเออมาอย่างนี้มาอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มาอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหมีปัญหาคือมฤตยูอ่ะอยู่ในจุดที่ลิงก์ทุกอันเลยอ่ะ นะมันมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งนะความสัมพันธ์ความรักมีเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะมีมีเบาะแว้งอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกสี่ศูนย์คำพูดคำจารุนแรงนะแปดกับศูนย์นี่ก็มัวเมาล่วงหลงนะหกกับศูนย์นี่ก็ความรักมีปัญหา การลงทุนมีปัญหานะครับนะไหนจะดาวอังคารเล็งเข้ามาอีกนะเออไม่ใช่ดาวอังคารตีโกนธาตุเข้าไปอีกนะฮะยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของความรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีทางเลือกนะให้เราเข้ามานะไอคนที่อยู่ก่อนอาจจะไม่ถูกอกถูกใจนะครับไอคนใหม่เข้ามาก็ดูดีเหลือเกินนะแต่ว่าด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรเนี่ยยังไงมันก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเจอคู่ครองที่มันดีได้แต่กว่าจะดีได้เนี่ยมันต้องผ่านในเรื่องของการทดสอบกันเยอะดาวศุกร์เล็งคณะคณามีปัญหาในเรื่องของการเอาอกเอาใจหึงหวงน้อยอกน้อยใจหน่อยกันนะพระราหูเล็งลัคนามักจะหลอกมักจะลวงมักจะล่อนะเจอกันวันเดียวก็เรียบร้อยเลยนะฮะมันจะเป็นลักษณะอันนี้รวมทั้งผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้อย่างเดียวนะสามารถไปเชื่อมโยงกันได้นะส่วนต้องระวังก็ต้องระวังแหละนะแต่ความสัมพันธ์ไม่ยืดยาวแน่นอนต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะด้วยเดี๋ยวดาวต่อไปก็มาอยู่ในเรือนของมรณะนะต้องรอให้ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธอยู่ในราศีสิงห์เนี่ย อะไรอะไรก็ค่อยดีถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะยังไงเรามองไว้ก่อนมองไว้ก่อนคุยไว้ก่อนอย่าเพิ่งปลงใจนะเพราะปลงใจตอนนี้เนี่ยนะมันจะกลายเป็นว่าจะกลายเป็นของเล่นของเขาเนี่ยนะฮะเสียทั้งโอ้โห นะเออระวังไว้ระวังไว้นะเออนะอืม นะอ่ะต่อไปนะครับดาวอะไรต่อนะ ดาวพระเกตนะฮะคือดาวพระเกตเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องบอกว่ากระตุ้นหมดนะโยกถึงอะ โยกถึงหมดคือดาวพระเกตเป็นดาวที่วุ่นวาย นะอยู่ภพดีอยู่เรือนดีกระตุ้นให้ดีอยู่ภพเสียเรือนเสียกระทืบซ้ำเลยนะฮะด้วยดาวพระเกตที่สัมพันธ์ลักษณะรุนแรงลักษณะประมาณนี้นะช่วมโยหมดอันนี้โยกถึงอันนี้โยกถึงอันนี้เป็นสี่ต่อกันก็ถึงถ้าว่าดาวพระเกตมันอยู่ถึงเลยนะฮะในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของนู่นนี่นั่นยังไงก็ต้องระวังไว้นะฮะแต่อันนี้ไม่ได้ให้กลัวนะให้ระวังให้ระวังนะครับให้ระวังแต่ก็ไม่ไม่ได้โดนจังๆอ่ะนะเพราะดาวของชาวราศี ธนูเนี่ยมีแค่อาทิตย์เองที่ตกอยู่ในเรือนของอรินะฮะก็ระวังเอ่อเกี่ยวของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับสายตานะเกี่ยวกับระบบเลือดในร่างกายนะฮะ นะ นะโรคหัวใจโรคประสาทโรคที่เกี่ยวกับโลหิตนะครับได้หมดฝีหนองอะไรเงี้ยนะครับก็นะก็ถ้าอุบัติเหตุให้ ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับพวกไฟ ไฟฟ้านะครับไฟน้ำร้อนลวกถูกไฟช็อตไฟไหม้อ่าอะไรประมาณนี้ท่อไอเสียหน้าผาอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระวังไว้นะจ๊ะ คือช่วงที่ก็ต้องบอกว่าฮะช่วงเนี้ย คือด้วยดาวใหญ่ๆเขาเดินพักองศา นะฮะคือพักองศาเนี่ยคือเดินถอยหลังนะ นะครับองศาถอยหลังนะไม่ใช่มนนะอย่างพระศุกร์ตอนนี้ยังมนอยู่เพราะเดินช้ามาก นะเขาเรียกว่ามนแต่พักองศาเนี่ยคือดาวนะครับคือดาวพฤหัสพักองศาดาวพระเสาร์พักองศาคือเดินถอยหลังเนี่ย นะครับ คือคำพยากรณ์เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของภาพรวมเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าข้าวยากหมากจะแพง นะครับประเทศเนี่ยจะแล่นแค้นฝืดเคืองจะสูญเสียคนใหญ่ในแผ่นดิน นะเสนาบดีสมณะพราหมณ์ผู้มียศสูง นะครับนะอันนี้คือต้องต้องให้ระวัง นะครับส่วนดาวพระ ศุกร์เนี่ยนะตอนนี้เดินช้านะเดี๋ยวจะพักองศานะก็พยากรณ์ว่าพืชผลจะวินาศ นะครับข้าวจะแล้งภิกษุเถระเนนชีจะเดือดร้อนด้วยประการต่างๆนะจ๊ะนะส่วนดาวพระเสาร์พักองศาเนี่ยนะครับนะเขาก็จะบอกว่านะฮะ ถ้าพักองศาในราศีมังกรพยากรณ์ว่านะครับผู้คนจะเกิดนะครับโรค นะแต่ถ้าตามความหมายดาวเสาร์สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าผิวหนัง อันประหลาดนะแต่เอ่อแต่ถ้าเป็นสมัยเนี่ยเขาเรียกว่าโรคที่ นะเอ่อยังค้นค้นพบยาไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนโรคที่เราเจอณปัจจุบันนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะว่าดาวดาวเวลาดาวพักองศาดาวใหญ่ๆพักองศาเนี่ย มันมักจะเกิดเหตุเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะและดาวพฤหัสเราย้ายในวันที่สิบสองนะครับส่วนดาวพระเสาร์ย้ายในวันที่สิบห้าที่ย้ายององศาลดลงนะครับนะอ่ะนะฮะยังไงวันนี้ก็นะฮะจบแล้วนะครับวันนี้ก็นะขอบคุณทุกท่านอ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนสรุปก่อนนะสรุปโดยภาพรวมเนี่ยของชาวราศีธนูตัวคุณเองวิ่งเข้าไปหาเงินหาทองแล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จ นะครับนะณตอนนี้เนี่ยดาววินาศเข้าไปอยู่ในเรือนของ การติดต่อนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีการติดต่อแบบไม่คาดฝันหรือมีการเดินทางแบบไม่คาดฝันนะก็บุตรบริวารนะเขาเรียกว่าบุตรปุตตะมาเรือนสหาชามีเกณฑ์ที่จะริเริ่มเข้าสังคมใหม่อะไรยังไงแต่สังคมที่เราเข้าไปก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะฮะส่วนในเรื่องของนะสุภะไปอยู่ในหลีให้ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานคุณพ่อคุณแม่คนในบ้านหรือมีความอุดๆในบ้านยังไงก็ขอให้มีสตินะด้วยดาวที่ไปกองอยู่ในเรือนปัตตนิเยอะแยะนะฮะส่งผลให้โอเคดาวพระพุธเป็นเกษตรนี้ให้คุณกับดวงชะตานะฮะทำให้ความรักหรืออะไรยังไงมันก็มีเกณฑ์ที่จะโอเคแต่ด้วยดาวที่มันห้อมล้อมด้วยดาวพระราหูด้วยดาวพระศุกร์เป็นพินทุบาทด้วยกันทั้งคู่ก็ระวังเรื่องของความไม่เข้าใจความลุ่มหลงนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของความหึงหวงนะฮะบางทีก็ดาวพระราหูทำให้เราเปแบบขาดสติดาวพระศุกร์ก็หึงหวงแบบไร้เหตุผลนะยังไงก็ต้องระวังไว้แต่ด้วยดาวที่เป็นเจ้าเรือนเป็นเกษตราธิบดียังให้คุณเว้นแต่ว่าคุณตกภูมินะฮะพระเสาร์ทำให้ ดาวพระพุธเป็นกาลกินีเท่านั้นแหละที่มันจะมีปัญหาหนักนะฮะยังไงวันนี้ก็ต้องนะฮะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะมาดูแวะมาชมนะฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ นะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ